สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ ให้กับเจ้าต้นก้ามกุ้งด่างนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ยอด เพิ่งได้มาเลย เวลาที่เราได้ไม้ใหม่มานะคะ เราควรจะต้องทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เลยค่ะ เพราะว่า ฝนเข็ดแล้วนะคะ จากการที่ไม่ได้เปลี่ยน เราได้มาเสร็จปั๊บเราวางเอาไว้เลยทิ้งไว้เลย ปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าวัสดุปลูกเขาเป็นยังไง แล้วพอเรารดน้ำนะคะ เรารดไม่ถูก ไม่เหมือนกับเจ้าของเดิมที่เขารด เพราะว่าเขารู้เนาะว่าเขาใส่วัสดุปลูกอะไรไป เขาก็จะ รดน้ำตามวัสดุปลูกนั้น แต่ว่าเรานะคะ อย่างฝนชอบรดน้ำต้นไม้ ฉะนั้นวัสดุปลูกที่ฝน นำมาปลูกนะคะ จะต้องเป็นวัสดุปลูกที่โปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เพราะฝนจะต้องรดน้ำทุกวัน แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังสเปรย์น้ำด้วยเนาะ ระหว่างวันนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ เจ้าต้นฟิโลเดนดรอนเนี่ย เขาจะมีวัสดุปลูกอยู่ชนิดหนึ่งที่เขาไม่ชอบนะคะ วัสดุปลูกนั้นก็คือ พีทมอสนั่นเอง ถ้าวัสดุปลูกไหนนะคะ ที่ปลูกฟิโลเดนดรอนเนาะของฝนนะ เฉพาะฝนนะที่บ้านนะ ถ้ามีพีทมอสนะคะ อยู่ด้วยอันนั้นจะโตช้าหน่อย แต่ถ้าไม่มีแล้วเรานะคะใช้เป็นตัวมูลไส้เดือนนะคะ หรือว่าใบก้ามปูหมักแทนนะ ฟิโลจะ โตไวมากนะคะ โดยเฉพาะไม้เนื้อเยื่อเนี่ยมันเห็นถึงความแตกต่างเลยนะโอเค และเดี๋ยวฝนนะคะก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ดูถึงวัสดุปลูกนะคะ ว่าวัสดุที่เราจะใช้ปลูกฟิโลเดนดรอนเนาะควรจะเป็นวัสดุแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นวัสดุปลูกสูตรเฉพาะของฝนเนาะไม่ได้ว่าอิงกับอะไรยังไงของใครนะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสวนแต่ละฟาร์ม ก็จะใช้วัสดุปลูกที่ไม่เหมือนกันนะคะ ของฝนน่าจะเป็นวัสดุปลูกที่ ทั่วๆไปหาได้ง่ายไม่ต้องหวือหวาอะไรมากนะคะ ตัวแรกนะคะที่ฝนใช้เนาะก็คือตัวนี้ค่ะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนเนี่ยฝนจะใช้แค่ครึ่งส่วนนะคะ ไม่ได้ใส่ลงไปเยอะ ส่วนอันนี้ค่ะตรงนี้เนาะดำๆที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นถ่านนะคะ เป็นเกล็ดถ่าน ซึ่งฝนนำมาใช้แทน เม็ดหินภูเขาไฟที่มันเป็นไซส์เล็กๆนะคะ แล้วก็แทนทรายได้แทนอะไรพวกนี้ได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาจะช่วยกักเก็บสารอาหาร แล้วก็ปล่อยธาตุแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็แคลเซียมโพแทสเซียมอะไรพวกนี้นะคะ ให้กับพืชเราได้ด้วย และตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ นี่ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟฝนใช้เบอร์2นะคะอันนี้ แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะในอัตราส่วนนะคะ อย่างละ1ส่วนยกเว้นมูลไส้เดือนนะคะ ที่ใช้แค่เพียงครึ่งส่วนเท่านั้น นี่นะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าผสมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า วัสดุปลูกเดิมที่เขาใช้มาให้เรานะคะ เป็นอะไรยังไงบ้าง นี่นะคะ ร่วนซุยแล้วก็โปร่งระบายน้ำได้ดีมีสารอาหาร ดีมากๆเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวัสดุที่เราจะใช้เปลี่ยนให้เขาใหม่นะคะ ส่วนวัสดุเดิม นี่ค่ะวัสดุเดิมนะคะ เราจะมาดูว่า เขาใส่อะไรยังไงมาบ้างนะ ตัวนี้นะคะ กุ้งด่างนะคะ มายอด โอเค ลองดูก่อน ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวสับนะคะ มีมะพร้าวสับอันนี้เหมือนกับ มีมะพร้าวสับแล้วก็ มีหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ ใช้ได้เก็บไว้ก็ใช้ได้ด้วย อันนี้นะคะ หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ ก็ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้เลย ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้ดี โอเคอยู่ นะคะ นี่หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่เราใช้ได้นะคะ เราก็แยกออกมา แล้วก็ จริงๆแล้วนะคะสำหรับฟิโลเดนดรอนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหากับ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะกับ มะพร้าวสับสักเท่าไหร่นะคะ ใช้ได้ แต่ว่าดีแล้วเนี่ยที่เรานะคะรื้อเขาออกมาดู เพราะว่าเขายังไม่มีรากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะยังไม่มีรากนะคะ แต่ว่า ฝนไม่กังวลนะ อย่างนี้นะคะ ก็คือไม่กังวลจริงๆอะถ้าเป็นลักษณะเนี้ย ถ้าเราจะยังไม่ย้ายเขานะคะ ใส่ลงวัสดุปลูกก็ได้นะ เราสามารถ นำเขานะคะ ห่อหุ้มด้วยสแฟกนัมมอสชำด้วยสแฟกนัมมอสก่อนก็ได้ แต่ว่า ฟิโลนะคะ มันไม่ใช่พืชที่จะตายง่ายนะ ฉะนั้นนะคะ ฝนก็จะนำเขาย้ายลงปลูกในวัสดุปลูกไปเลย โอเค เดี๋ยวนะคะ เพียงแค่เราจะต้องรู้จักวิธีดูแลถ้าสมมติว่าเราได้ไม้ที่แบบว่าเอ้ยเพิ่งตัดมาเรารากเขายังไม่ออกนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะตัดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาไม่ได้อบหรือว่า เขาไม่ได้อบอะเนาะ มันก็จะอาจจะแบบไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ออกแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่เท่าที่ดูน่าจะ ตัดมาสัก2 อาทิตย์ได้2 อาทิตย์กว่าๆได้แล้วนะคะโอเค แต่ไม่เป็นไร เราดูแลได้ เดี๋ยวฝนนะคะจะมาบอกถึงวิธีการดูแลไม้ที่เพิ่งแบบอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีรากใหม่นะคะ เราจะทำยังไงเพื่อกระตุ้นให้รากเขาออกได้ด้วยนะโอเค สำหรับกระถางนะคะที่ฝนจะใช้นะคะ ก็จะเป็นขนาดกระถาง 8 นิ้วนะคะ อันนี้อ่ะโอเคเลย วัสดุที่ฝนใช้ปลูกก็จะเป็นอันนี้แหละที่เรามี หินภูเขาไฟนะคะ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเอามาลองก้นเขาได้เลย นะคะ เพราะว่ากระถางบางชนิดเนี่ยเขาจะมีรูที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ เราก็ใช้หินภูเขาไฟนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นถ่านก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่า รูที่ก้นกระถางจะใหญ่นะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุรองก้นนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะล่อรากเขาด้วยนะคะ เราจะไม่ใช้วัสดุรองก้นเยอะ เราจะใช้ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีสแฟกน้ำมอสนะคะ ลงไปด้วย สักหน่อยหนึ่ง แทนขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่าหรือว่าแทนมะพร้าวสับนะ เพราะว่ามะพร้าวสับเนี่ยเขาจะอุ้มน้ำเยอะเกินไปนะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าพอไปเอามานะคะ มันก็จะส่งผลกับ ไม้หลายๆชนิดอยู่เหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ให้มันแค่พอปิดๆ แล้วฝนนะคะ ก็จะใส่วัสดุปลูกใหม่นะคะ ลงไปในกระถางเลย นี่นะคะอ่ะใส่วัสดุปลูกลงไปสักประมาณครึ่งกระถางนะคะ เพราะว่า ตรงช่วงข้อตรงนี้นะคะ ของเขาก็ค่อนข้างยาว เนี่ยฝนจะใส่ลงไปให้ช่วงรากช่วงข้อใหม่เนี่ย นะคะ อยู่เกือบเกือบโผล่พ้นวัสดุปลูกนะคะ ข้างบนขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาจจะได้ถึงไหนนะอ่ะ นี่นะคะ ฝนจะวางอย่างไว้ก่อน ส่วนตัวฟิโลนี้นะคะ ฝนก็จะวางแบบประมาณนี้ เกือบเกือบกลางกระถางนะคะ อันนี้ดีเลยว่าเขาไม่มีราก เดี๋ยวเราจะได้มาทำให้เขาเนี่ยทำหลักให้เขาได้ง่ายๆด้วย เดี๋ยวเราทำหลักนอกดีกว่า ทำหลักข้างนอกดีกว่านะคะ ง่ายกว่า อ่ะโอเค นี่นะ ฝนจะเอาปลูกให้ชิดตรงฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะทำหลักไว้ข้างนอก เรานะคะก็จะเอาหลัก ปักลงไปเลย หลักอันนี้แล้วกันเนาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าอันนี้เขายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่มีรากเลยนะ ฉะนั้นก็วางๆลงไปได้เลย แล้วฝนนะคะจะใช้เป็นสายรัดนะคะ แบบนี้ เพื่อป้องกันลำต้นของเขาช้ำ อ่ะ ทีนี้นะคะ ฝนก็จะใช้สแฟกน้ำมอสนะคะ หุ้มที่ข้างบนกระถางนะคะ เพื่อกักเก็บความชื้นให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นลมร้อนลมอะไรด้วยอะแต่ว่าเราไม่ได้จะแบบหูต้องปิดหมดต้องนู่นนี่นั่นนะคะ ฝนก็จะประมาณนี้แหละใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ อ่ะ หลังจากนี้นะคะด้วยความที่เขานะคะยังไม่ได้มีรากใหม่เลยฉะนั้นนะคะเราก็ควรที่จะ ล่อรากให้เขาเนาะ นี่นะคะวัสดุที่ฝนจะนำมาล่อรากนะคะก็คือเจ้านี้ค่ะ วางลงไปนะคะเรานะคะจะล่อรากด้วยน้ำก็ได้หรือจะวางทรายก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้ววางทรายจะดีกว่านะเดี๋ยวฝนไปวางทรายก่อน มาแล้วค่ะ นี่นะคะวัสดุที่ฝนจะใช้ในการล่อรากเขานะคะล่อรากเขาล่อรากเขาช่วยในการกระตุ้นให้เกิดรากนะคะได้ดีขึ้นอ่ะก็จะมีทรายนะคะ1ละ2นะคะก็คือน้ำค่ะ3นะคะก็คือน้ำยาเร่งรากนะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ช่วยดีมากเพราะว่าฝนก็จะใช้ตัวนี้แหละลด นะคะแล้วมันก็ ออกรากเร็วมากนะ ตัวนี้นะคะก็ใช้1ฝา ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ1ลิตร1ฝาต่อน้ำ1ลิตรนะคะอ่ะเรียบร้อย หลังจากนั้นขอเช็ดทำความสะอาดก่อน นี่ค่ะแล้วเรานะคะก็จะรดลงไปเลยที่วัสดุปลูกนะคะ ลดลงไปยังไงให้เราลดจนชุ่มเลยนะแล้วก็จนน้ำไหลออกจากทางก้นกระถางเลยนะคะพอน้ำไหลออกจากทางก้นกระถางเนี่ยเราก็ทิ้งเอาไว้สักพักนึงให้แบบว่า ให้เขาสะเด็ดน้ำอ่ะให้เขาสะเด็ดน้ำสักหน่อยนะคะเราก็ค่อยนำมาวางไว้บนทราย หรือว่าถ้าอย่างทรายแห้งนะคะทรายเนี่ยแห้ง เรานะคะจะนำไปวางเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำที่ออกจากตรงนี้นะคะก็จะมาทำให้ทรายเนี่ยชื้นพอทรายชื้นนะคะก็จะช่วยให้ รากเขาเย็นวัสดุปลูกที่อยู่ข้างล่างอาจจะเย็น ไม่แห้งง่ายแล้วกระถางก็ นี่นะคะแล้วรากนะคะก็จะได้แบบกระตุ้นการออกรากใหม่ได้ดีมากๆเลยอ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มย้อยหยดลงมาแล้วนะคะฝนก็จะมาย้ายมาวางในนี้เลยนะ นี่นะคะการวางทรายนะคะประโยชน์ของการวางทรายก็คือจะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยออกรากใหม่ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เร็วขึ้นมากๆเลยโดยที่เรานะคะไม่จำเป็นต้องอบเลยนะไม่จำเป็นต้องอบเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะฝนไม่มีพื้นที่สำหรับอบนะคะถ้าจำเป็นจะต้องอบจริงๆฝนก็จะอบด้วยถุงพลาสติกซึ่งก็ไม่ค่อยโอเคนะคะก็จะใช้เป็นแบบอย่างนี้ดีกว่าวางทรายนะคะง่ายดีแล้วก็น้องก็ออกเขาเรียกว่าอะไรนะก็มีรากออกมานะคะได้เร็วนะคะอย่างที่ฝนเคยทำคลิปไปเนาะเป็นตัวมอนสเตอร่านะคะออเรียอันนั้นก็ใช้เวลาแค่15วันเท่านั้นเองรากใหม่มาแล้วนะอ่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวัสดุที่ฝนใช้ปลูกให้กับเจ้าต้นก้ามกุ้งด่างนะคะต้นนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะคิดว่าคลิปของฝนนะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องสวนอุ่นดินนะคะเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่ามีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาแนะนำหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ